น้อยตาน้อย ตาน้อยจะมาหาคนนะ ห่วงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามต่อยต่อย เสริมอยู่ได้เสริมไปเสริมมาให้ทำพยายได้นอนหลับเลยว่ากวยตัวเลยล้มเริ่มปีไปเลยคนหนึ่ง จะนอนแล้วนะแต่น้อยไม่ต้องมาหรอกน้องเพชรน้องพลอยจะนอนแล้ว เพชรน้องพลอยพูดง่ายน้องเพชรไม่พลอยไม่งอแง น้องเพชรน้องพลอยจะเป็นเด็กดี เพชรน้องพลอยไม่งอแงแล้วจ้า เพชรน้องพลอยจะนอนแล้วจ้า ลาลาลา ลาลาลา ลา ลาลา ลาลาลา มือไกวเปล แม่นี่สิ เพลงกล่อม
นอนนอนนอนมื้อแลงอ้ายสิพาไปเล่น
รักไม่มีข้อแม้ ไปใส่ก่อน
บ้านยายติ๋ม
อ๋อ นอนตื่นขึ้นนะคะไปหายายเนาะ เอาไปกินข้าวบ้านยายติ๋มเนาะ เที่ยวทางกลางป่าอ่อนล้า ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืม ที่นอนหมอนเก่า ถ้าลืมป่า ปลาเก่า ค่อยๆว่านอนพี่น้องป่วยแห้งไปนอน อย่าลืมส่งข่าว แม่บ้างเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเองเขา ใหญ่ เอาละไป ป่าดงพงไพรสิงโน ละเมอ หากใครเขาทำให้เจ้าน้ำตา สิเอารักแท้ ของแม่เยียวยา เอ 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 มือไกวเปล แม่นี่สิ เพลงกล่อม รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามต้อยต้อย เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า อย่าลืมปลาร้าปลาเต่า อย่าลืมส่งข่าวแม่บ้างเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเอ็งเขาใหญ่ ป่าดงพงไพร เสียงนกละเมอ หากใครเขาทำให้เจ้าน้ำตา เอารักแท้ของแม่เยียวยา มือไกวเปล แม่ดีจี เพลงกล่อม รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย